พ่อแม่พี่น้อง บ่าวมื้อนี้มาพบกับรายการของบ่าวชาพาไปเนาะบ่าวชามื้อนี้บ่าวชาสิพาไปดำนาเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อฝนตกดีแล้วก็บ่ฮู้เหมือนกันฝนตกแห้งมื้อนี้นะ และเพิ่นสิจัดการดำนากันเราก็เลยแบบสิออกไปดำนามันเดี๋ยวย่างโอ้น้ำคือกระดอแท้บัดนี้ โอ้พี่น้องน้ำกระดอแท้พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งโอ้น้ำน้ำห้วยกำลังไหลพี่น้องน้ำห้วยกำลังไหลเด้อพี่น้องเด้อ มันกำลังไหลเด้ออู้เบิ่งน้ำห้วยนะพี่น้องมื้อนี้บ่าวชาสิข้ามมันได้ครับพี่น้องมื้อนี้น้ำห้วยกระดอบัดนี้ โอ้สิได้ไปข้ามบ่อนใหม่แน่นั่นนี่ลุยเบิ่งนี่บ่เพียงแอวพุ่นบ่เนาะอ๋อบ่าวชาสิได้ไปข้ามอยู่ทางข้ามพุ่นบัดนี้ข้ามบ่ได้พี่น้องข้ามบ่ได้ ไปก่อนพี่น้องไปก่อน ขึ้นไม้ก่อนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเด้อพุ่นน้ำไปตามมีปลาพี่น้อง นี่ไปตาปลาขึ้นเด้อพี่น้องเนาะมาแล้วฮอดบ่อนข้ามเขาแล้วพี่น้องฮอดบ่อนข้ามเขาแล้วบ่อนข้ามบ่าวชามาแล้ว โอ้นี่พี่น้อง โอ้ข้ามมาแล้วเนี่ยบ่อนข้ามบ่อนเอาปลาเลยครับพี่น้องอ้าวพี่น้องวันนี้เขาก็ข้ามมาฮอดนาบ่าวชาแล้วมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเพิ่นสิลกกาเพิ่นสิดำนาอยู่บ่อนใดหรือว่าจั่งใดตอนนี้เนาะบ่าวชาก็พามาเลาะเบิ่งนาคือกันมื้อนี้บ่าวชาออกนาเนาะมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ทางนี่ก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง นี่นี่นี่เด้ออ้าวอันนี้ก็นาของนี่นาพี่น้องเนาะนานาอานะนาอาคอยอันนี้นาขาเนาะนี่พี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้องกาเพิ่นครับนี่เด้อกาเพิ่นกาเพิ่นยังน้อยอยู่กาเพิ่งสิตกวังใดนี้เนาะแม่นพี่น้องเพิ่งสิตกวังใดนี่สองตาเพิ่นว่าเพิ่นสิดำบ่หลายปีนี้เพิ่นเฮ็ดบ่หลายเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอีกหน้าทุ่งหนึ่งอยู่พุ่นนะพี่น้องนี่กากำลังเริ่มออกกาเริ่มยาวนี่แหละพี่น้องนาบ่าวชาพี่น้องเอ้ยนี่ครับช่วงนี้ฝนก็ตกดีแม่น้ำก็หลายแต่กาบ่ยาวว้าว่าสิได้ดำนาครับเป็นมื้ออื่นนะดำนาเป็นมื้ออื่นนะครับเด้อมื้ออื่นดำนา นี่แหละพี่น้องหน้าบ่าวซ่าเด้อพี่น้องเด้อ ในมุมนี้นี่พี่น้องหน้าบ่าวซ่าเจ้า บ่าวซ่า นี่นะพี่น้อง นี่ตะกร้าบ่าวซ่าครับตัวนี้หากระตกเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้บ่ทันได้ลกเด้อ ฝุ่นหน้าหน้าเพิ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นพี่น้อง เพิ่นเอ่อลกกากันพี่น้องหน้า หน้าคนในบ้านพี่น้องหน้าพี่น้องคล้ายๆเดียวกัน หน้าพี่น้องนะพี่น้องเอ้ย หน้ายาซอง ฝุ่นเขาเจ้าลกกาอยู่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งหมกวาพี่น้องโอ้มืดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหมกวาต่ำๆเลยพี่น้องหมกวาหวานพ่อ นี่พี่น้อง หมักผลไม้บ้านเฮาพี่น้องผลไม้บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่หมกวาเด้อครับเด้อ นี่หมกวาครับ หมกวาพี่น้องหมกวา หวานอยู่บ่เบิ่ง นี่เด้อพี่น้อง ลูกใหญ่ๆเด้อ มันน่ะผลถึงมันละบ่ค่อยงาม กาย เปรี้ยว กินขึ้นหนูเลยวะ นี่พี่น้องดกขนาดเลยมึง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมากว่าบ้านคอยได้พี่น้อง ผลไม้ในป่าพี่น้องผลไม้ในป่า นี่ต้นใหญ่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยเห็นเด้อมืดมืดแน่จักหน่อยนึง นี่พี่น้องหมากว่าพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ คักพี่น้องทั้งเทิงแหงดกพี่น้อง ที่ขึ้นบ่ได้บ่ซ่าขึ้นบ่ได้พี่น้อง สูง นี่น้อง นี่แหละพี่น้องบ่าวซ่าหักเมื่อ สองงาใหญ่นะพี่น้องเอาเมื่อกินก่อน อยากกินอยากกิน หาก็เห็นพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ทางไปแล้วทางไป มาพี่น้องมา สิพาไปเบิ่งสวนมันของบ่าวซ่าเนาะ มื้อนี้เพิ่นอกหักพี่น้องอกหักมื้อนี้บ่ได้ดำเด้ย มื้อนี้บ่ได้ดำหน้าพี่น้องยังลกกาอยู่ว่ะ ลืมถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นลกกาวะ ยังลกกาอยู่ นี่พี่น้องสวนมันของบ่าวซ่าเด้อ นี่สวน อันนี้สวนหน้าสวนอยู่หน้านะสวนอยู่ของมีสวนหนึ่งนะ อันนี้สวนบ่าวซ่านะ นี่พี่น้องเป็นยังไงพี่น้อง งามบ่ ข่อยว่างามอยู่นะพี่น้องเนาะ ปีนี้คือสิงามอยู่เพิ่นว่าถามอีพ่อเพิ่นว่าปีนี้เป็นจั่งใดเพิ่นว่าปีนี้ โอเคปีนี้บ่ตายเพิ่นว่าคู่ปี ปีก่อนนี่ตายตายหลายปีก่อนนี่ ปีนี้บ่ตายเพิ่นว่าปีนี้ เพิ่นว่าโอเคเลยงามเพิ่นว่าใช้ได้ ปีก่อนนี่ต้องต้องให้ปลูกใหม่นะพี่น้องต้องมากลับมาปลูกใหม่นะ อันนั้นก็สวนของเจพ่อลาเด้อ พูนสวนเจพ่อลาอยู่ภาคพุ่นเด้อ ก็คือสิเห็นแล้วเนาะในช่องของเจพ่อลาเนาะ สวนของเจพ่อลางามฟังพุ่นงามแบบดินทรายนะมันเป็นดินทรายนะดินทรายแบบดินทรายเลยเนี่ยของเฮามันดินดินทรายผสมดิน ดากเหลืองมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด พี่น้องพูนของเจพ่อลาพุ่นน้องเพิ่นลกอยู่พุ่นเด้อ น้องเพิ่นลกอยู่พุ่นแหละ น้องเพิ่นกับ เมียน้องเพิ่น ตกอยู่พุ่นนะพี่น้อง ไปพี่น้องสิพาขึ้นไปเถียงบ้านนี่ มื้อนี้ก็บ่ซ่าสิ ไปตึกแหบ่มื้อนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ นี่แหละพี่น้องนี่แหละนี่สวนมันเด้อ นั่นแหละพี่น้องนั่นคือเถียงนาของบ่าวซ่าเองเนาะเพราะว่า บ้านนอกเฮาแบบคันเวลาแบบ มีไร่มีนาก็ต้องมีเถียงนาอยู่น่ะ มันยัง เป็นบ่อนพักอาศัยจักหน่อยนึง แต่ว่า ก็โอเคแต่ อันนี้มันใกล้ถนนหนทางหน้าบ่าวซ่าแบบ ใกล้ถนนหนทางจักหน่อยนึงก็เลยแบบว่า เฮ็ดเถียง บางเทื่อก็ออกมานอนนาคือกันแบบว่า มันง่ายแบบมาเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงนี่นี่ นี่ก็ไก่เนาะที่ย่างไปอยู่หั่นไก่บ่าวซ่าก็หลายอยู่เนาะแต่ว่า มันหากินนะ แล้วก็บ่าวซ่าก็ได้ซื้อเป็ดมานะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเป็ดบ่าวซ่าครับสิบสองโตวซื้อมาหกคู่ให้สิบสองโตวกำลังใหญ่กำลังใหญ่กำลัง เริ่มใหญ่ตัวนี้กำลังอ้วน แต่ว่า เบิ่งไปก่อน พอสิซื้อมาเพิ่มอีกพี่น้องนี่ก็บอนบอนนอนของเพิ่นเป็ด เปื้อนครับเปื้อนย้อนเฟื่องเฟื่อง เป็ด ของบ่าวซ่ามัน นี่แหละพี่น้องหน้าบ่าวซ่านี่ก็นี่ก็ก๊อกน้ำนะพี่น้องอันนี้ก็ คอกงัวนั่นก็ห้องน้ำแล้วก็ นี่พี่น้อง บ่อนเลี้ยงเป็ดแล้วก็งัวบ่าวซ่านี่ก็เถียงครับพี่น้อง เถียงก็ นี่ก็หน้าพี่น้องเพิ่นหน้า นั่นเพิ่นแล้วก็นี่พี่น้อง แล้วก็ ลุมไปหันก็ ทางนั้นก็เป็นสวนมัน นี่นะพี่น้อง ทั้งพี่นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ คือบ่แม่นดินของ พ่อบ่าวซ่านะครับแต่ว่าเป็นดินแบบร่วมญาตินะดินดินดินมูลดินมูลเอิ้นดินมูล พุ่นล่ะฮอดพุ่นเลยยาวไปไกลอยู่ แล้วก็ลงไปพุ่นจนสุดห้วยเลยพี่น้อง ห้วยที่เราข้ามมาแหละพี่น้อง ห้วยนั่นแหละครับ สบายดีพี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็พามาเที่ยวนาแล้วก็มาเบิ่งนาไร่เบิ่งนาของบ่าวชาเนาะมื้อนี้ แล้วก็ฝากกันเด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ของบ่าวชาพาไป แล้วก็มันขออวยพรเด้อทุกคนแบบว่าให้สุขภาพแข็งแรงให้หายจากโรคโควิด สิบเก้า นี่ก็บ่อยากให้มีคนอ่าติดโควิดนี่ก็พยายามรักษาสุขภาพกันเด้อ ขอบ